ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ชิดเบ็ดปลาก่าคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง มาหาอาหารแลง ตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อมื้อนี้เด้อ มาลุ้นเด้อมื้อนี้ ลุ้นนำกันพี่น้อง มันสิเป็นตาได้บ่ สิเป็นตาหมานบ่ มาลองเบิ่งดู ปลาสิกินอยู่บ่มื้อนี้ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ชิดเบ็ดปลาก่า สูตรเก่าสูตรเดิม เหยื่อก็เหยื่อไส้เดือน เหยื่อไส้เดือนพี่น้องเอ้ย แบบเก่าแบบเดิม มาพี่น้องมาลองลุ้นเบิ่งดู เป็นแนวใด นี่แหละ หม่องนี้แหละ พี่น้องเอ้ย เอาแถวนี้แหละ ลองเบิ่งก่อน คันมันบ่กินก็ย้ายไปเรื่อยๆ แหละพี่น้อง บ่ได้อยู่กับที่ใด ถ้ามันบ่กิน ย้ายจนฮอด จนเห็นหม่องมันกินพู้นแหละ เอา ลองเบิ่งก่อน เอา หั่น ปลาหยัง เอา เอา ปลาหยังบัดนี้ โอ้ ปลาก่า ปลาก่า หั้นดี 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 ปลาก่าใหญ่พี่น้อง หั่น โอเคเลย <laughs> แบบนี้ ปล่อยลง ปล่อยลงรถ เอาเลย พู้นดิ ตัวปลาพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ ได้การพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ อันนี้ก็ได้ แบบนี้แม้มันได้การ อันนี้ เอา เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เอา เอา ปลายังกิน ปลายังกินบาดนี้ ดึง ปลายังอันนี้ โอ้ ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ขาวก็ตัวใหญ่ได้ ขาวก็ได้ <laughs> เอา พี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ ตัวปลาขาวพุ้น พุ้นน่ะ เอาให้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ดอกแบบนี้ อันนี้ตัวปลา จบอยู่ดอก เอา เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอา ลิบแหละพี่น้อง ถิ่มลงแล้วจมเลย ห่าน ปลาก่าใหญ่ มาดี โอ้ ปลาก่าใหญ่พี่น้องเอ้ย ปล่อยลงรถเอาเลย <laughs> บาดสิเอามันบ่ยากพี่น้อง พุ้นน่ะ ตัวปลา ปลาก่าใหญ่พี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลย โอ้ย ได้การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แบบนี้ หมานอยู่มื้อนี้ หมานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ตัวปลาพุ้นล่ะ โอ้ย พิลึกพี่น้องเอ้ย ปลารุ่นนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง โอ้ หายากอยู่เด้อ ใหญ่รุ่นนี้ เอา เก็บก่อนพี่น้อง เอา ปลายังกินบาดนี้ ดึง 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 กินจังใด เอา เวียนไปเวียนมา โอ้ ปลากาพี่น้อง โอ้ ปลากา ปลากา อันนี้ มา ปลากาใหญ่ <laughs> โอ้ โอ้ ผู้ดี พี่น้อง ผู้ดี ตัวปลากาก็ได้ ได้การเลยพี่น้องเอ้ย แบบนี้ <laughs> เอา โอเคแล้ว รุ่นนี้พี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ เอา พี่น้อง เก็บก่อนบาดนี้ เอา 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 ปลาหยัง ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง นั่น โอ้ ปลากา นั่น ได้แล้ว ปลากาแล้วพี่น้อง โอ้ ได้การ ปลาตัวนี้ รุ่นนี้งาม ดิ พี่น้อง ได้การ ได้การ นี่ดิ รุ่นนี้ปลากา ตัวใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นน้อยๆ ได้นี่ได้ พุ้นน่ะ ตัวปลา ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคอยู่รุ่นนี้ พุ้นน่ะ เอา เก็บซะก่อนพี่น้องเอ้ย นั่น ได้การอยู่แบบนี้ ปลายังกินบาดนี้ เอา เอา ดึง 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 คือเซาซะ เอา ดึงเถิด <laughs> เอา เงียบแล้ว โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังกินอยู่ ปลาหยังน้อ คือกินแบบนี้เนาะ โอ้ ปลาขาว ปลาขาวพี่น้องเอ้ย อันนี้ โอ้ย เอาแล้ว ปลาขาวรุ่นนี้เฮ้ย ผู้ดี ผู้ดี ตัวปลาขาวอะไรพี่น้อง ผู้ใด ได้การอยู่ได้ นี่ ตัวปลาขาวก็ได้ ใครอยู่พี่น้องเอ้ย เอา รุ่นนี้ก็ได้ เอา เก็บก่อนพี่น้อง หั่น ปลากาบาดนี่ ปลากา ปลากาพี่น้อง ได้แล้วปลากา นี่ดิ ตัวปลากา ได้การอยู่รุ่นนี้ โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย นั่น โอเคแล้ว แบบนี้ สุดยอดแล้วล่ะ เอา เอา ปลาหยังบาดนี้ ปลาเวียนไฟบาดนี้ ปลาเพิ่นสิเอาทิ่มลงเอาโลด นั่น เป็นแนวใด ได้การ ปลาเวียนไฟใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ตัวปลาเวียนไฟ ขนาดเลยพุ้นน่ะ โอเค แบบนี้ ได้การอยู่ นั่น อันนี้ ใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ เอา ไป พี่น้อง มาเมือบาดนี้ ปลาก็พอปิ้งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอปิ้งแลงอยู่ดอก แต่ก็บ่ได้หลายเท่าใด นี่ดิ ปลาก็ได้ นี่ ปลาขาวปลาก่ามื้อนี้ นี่ ได้อยู่พี่น้อง ได้ปิ้ง พอปิ้งอยู่ นี่ ปลาก่าก็ตัวงาม ปลาขาวก็ตัวงามอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ได้การอยู่ดอก ส่ำนี้ก็ได้ พออยากพอกินแล้วล่ะ ดีกว่าบ่มาพี่น้องเอ้ย มาหาอยากหากิน เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ